สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมหมอณัฐนะครับผมทางช่อง วันนี้ก็มาพูดถึงชาวราศีกุมนะครับหรือลัคนาราศีกุมของท่านนะครับ มาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงในช่วงของสิงหาคมนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับก็จะมีดาวพุธย้าย2ครั้งนะครับตามด้วยดาวอาทิตย์และก็ดาวศุกร์นะครับผมมาดูกันหน่อยนี่ตามตำแหน่งของดวงดาวในช่วงของวันที่1สิงหาคมนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับดาวพฤหัสกุมเรานะครับก็จะเกี่ยวด้านเงินของตัวเจ้าตานะครับก็ต้องมีบ้างแหละครับในเรื่องของเงินที่คุณจะต้องจับต้องได้บ้างนะฮะอันนี้เห็นผลแน่หนึ่งเรื่องนะครับ แต่อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราวิเคราะห์กันไปนานหลายครั้งแล้วก็คือดาวเสาร์ที่อยู่หลังบ้านนะครับแล้วก็ไปทำมุมกับที่อยู่เห็นไหมครับผม ทำมุมที่อยู่แล้วดาวพฤหัสดาวราหูที่ เป็นดาวประจำตัวอยู่ที่อยู่เห็นไหมแล้วมีดาวเจ้าเรือนการเงินด้วย ก็จะต้องมีความว่าหมดเปลือง กับเรื่องที่อยู่ นะครับโจทย์นี้นะบางท่านเนี่ย มีค่าใช้จ่ายที่อยู่ผ่อนอยู่วิตกอยู่หรือกำลังซ่อมแซมสภาพปรับเปลี่ยนที่อยู่เห็นไหมครับผม บางท่านก็เลยมีเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะของตัวเช่าตา และช่วงระยะนี้แล้วก็ประกอบกับดาวอาทิตย์นะฮะ ดาวพุธที่ตกอริกับเราด้วยเช่นกันนะฮะอรินะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาอริหมายถึง การงานและรายได้ เช่นกันนะฮะ ของภพ อรินะครับช่วงระยะนี้ แต่ยังไงซะนะฮะดาวพฤหัสที่เรา ครองอยู่ตำแหน่งนี้ยังมีเกณฑ์ที่ดี บ้างที่ไม่อยู่ในความหมายภพที่เสียแต่ก็อย่างว่าดาวพฤหัสก็ไม่ได้ปกตินะฮะเขาเรียกว่าดาวพักอยู่มีโอกาสดาวจะถอยหลังอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาระวังหน่อยนะฮะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องไปเจอดาวเสาร์แน่นอนอยู่หลังบ้านดาวพฤหัสวินาศหลังบ้านเรา คือเงินและรายได้จะต้อง หมดเปลืองและการจัดการเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ค่าใช้จ่ายเรื่องที่อยู่นะครับผมตรงนี้ได้เช่นกันนะฮะ นี่คือเรื่องของอนาคตของดาวพฤหัสนะฮะมาดูกันหน่อยครับว่าดาวย้ายนะครับวันที่5สิงหาคมย้าย จากอรินะฮะ อริแล้วสัมพันธ์กับอะไรครับดาวอาทิตย์ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะฮะ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง อริแล้วก็ไม่ลงรอยกันบ้างนะฮะกับอะไรครับบุตรบ้างคู่ครองบุตรอย่างนี้ความเครียดกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะในช่วงนี้ชาวราศีกุมนะฮะ พุธย้ายมาก่อนนะครับไม่ตกอริแล้วก็ไปอยู่ในภพของดาวคู่ครองนะครับ นั่นก็คือเล็งกันนะครับ ก็คือด้านคู่ครองคนรักของเรานะครับบางท่านนะฮะ บางทีกับเรื่องคู่ครองคนรักนะแต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ก็ยังเรียกว่า มีความเครียดใส่กันเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเห็นไหมครับเป็นดาวคู่ครองจริงๆและไปตกกับดาวเสาร์เห็นไหมที่วินาศสัมพันธ์กับรายได้และที่อยู่ นะครับผมตรงนี้ ของใครหลายๆท่านนะครับ ดาวพุธย้ายก็เป็นด้านการสื่อสารนะครับผมบางท่านในด้านความรักก็มีเกณฑ์แน่นอนด้านการพูดคุยและการเจรจาคบหากันนะฮะมาระวังในเรื่องปัญหาที่คบซ้อนกันด้วยนะครับ ราศีกุมในช่วงนี้นะครับเพราะว่าที่เป็นดาวคู่ครองจริงๆแต่พุธกับศุกร์เนี่ยพุธกับอังคารเป็นดาว คู่รักการเปรียบเทียบนะครับก็สัมพันธ์กันเลยกับเราได้นะครับผม ดาวพุธย้ายตามด้วยดาวศุกร์จากที่ดีๆกันอยู่เริ่มจะดีกันหรืออะไรนะ หรือความบาดหมางแทนที่จะดีขึ้นศุกร์ไปลงภพมรณะซะเลยนะครับเห็นไหมครับ ศุกร์ลงภพมรณะนะครับผม จะสังเกตง่ายๆนะครับถ้าศุกร์ภพมรณะเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นดาวที่อยู่ลงมรณะด้วยนะฮะของดาวศุกร์ใช่ไหมครับแล้วไปทำมุมกับวินาศใช่ไหมครับแล้วมีดาวราหูใช่ไหมครับนั้นหมายความว่าในช่วงของ วันที่14นะครับ ชาวราศี กุมนะฮะจะต้องมีเรื่องปรับปรุง ที่ทางแก้ไข สุดแล้วแต่ความหมาย ตรงนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนสภาพปรับฮวงจุ้ยแก้ไข นะฮะ ซ่อมแซมประมาณนี้ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะฮะชาวราศีกุมนะฮะเพราะอิทธิพลดาวศุกร์สัมพันธ์ภพมรณะพันธุลงมรณะและวินาศรอรับอยู่แล้วเห็นไหมครับผมช่วงนี้ของตัวชะตาและความเครียดกับเรื่อง การเงินค่าใช้จ่ายและที่อยู่เห็นไหมครับผมอันนี้จบอยู่ก่อนนะครับมาระวังความเครียดและสุขภาพด้วยนะครับ นั่นคือดาวศุกร์ย้ายนะครับ ต่อเสร็จนะครับวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่ครองแล้วนะฮะ อาทิตย์ผิดอังคาร พบกันเลงกันนะฮะไม่ทะเลาะกันอีกแล้วเห็นไหม บางท่านในเรื่องของอะไรครับ ในด้านความเป็นอยู่ นะฮะทั้งคนรักครอบครัวบุตรหลานนะช่วงระยะนี้นะครับ ของตามตำแหน่งนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า ถึงจะทะเลาะกันแต่ว่านึกภาพนะครับอาทิตย์เป็นมิตรกับคู่เห็นไหม หมายถึงเป็นคู่มิตรก็ย่อมที่จะเรียกว่าครับ ขาดกันไม่ได้ เห็นไหมฮะแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งมันต้องมีอยู่แล้วมันปากเสียงกันอยู่แล้วอันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับช่วงระยะนี้ ของ คู่ครองและคนรักนะฮะหลายๆท่านมาระวังกันหน่อยนะครับคู่ครองเนี่ยเขาก็มีความสามารถนะเป็นดาวอาทิตย์เหมือนกันนะฮะอาทิตย์เขา เพราะอะไรครับเพราะก็ มีภพการเงินของเขาที่จะเข้ามาคือวันที่ 23นี่ก็พูดง่ายๆว่าคุณมีคู่ครองคนรักเขาก็มีรายได้ ถ้าขาดเขาคุณก็ขาดรายได้ของเขาเหมือนกันเขาเรียกกัน เกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน ใช่ไหมครับตามความหมายนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า ก็เป็นภพมรณะดาวพุธนี่เป็นภพมรณะด้วยนะฮะมรณะดาวพุธเจ้าของบ้านและดาวศุกร์ที่อยู่พันธุเป็นมรณะด้วยเห็นไหมครับสัมพันธ์หมดเลยเป็นชุดใหญ่เลยนะฮะบางท่านนี่แม่ เอ๊ะ ปรับปรุงแก้ไขชุดใหญ่กันหรือเปล่านะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ เลี้ยวไปงานใหญ่เหมือนกันนะฮะช่วงในเรื่องการปรับสภาพที่อยู่ที่ดินที่ทางซ่อมแซม นะครับและมาระวังในเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันถ้าเรามองบุคคลเป็นเรื่องสุขภาพ เก็บตัวรักษาตัวแต่เรื่องวัตถุสิ่งของก็หมายถึงที่อยู่อันนี้หนึ่งโจทย์นะครับ แต่ถ้ามองมุมกลับเห็นไหมด้านคู่ครองต่อรายได้และงานการเนี่ยจะดีขึ้นด้วยถ้าอาศัยในเรื่องคู่ครองตรงนี้กันอยู่นะฮะสำหรับใครที่แบบฉันไม่มีคู่ครองเลย จะมันก็แปลว่าไม่ดีใช่ไหมมันก็มีผลตรงนั้นด้วยเช่นกันแต่ถ้าคุณมีเรื่องหุ้นส่วนกันอยู่ก็ยังมีผลที่ดีสำหรับใครที่แบบว่า อยู่ตัวคนเดียว อันนี้นะแต่ถามว่ามุมกลับเนี่ยคุณมีคนรักและคู่ครองก็สัมพันธ์ด้านการช่วยเหลือเช่นกันนะฮะสงเคราะห์กันด้วยนี่แหละครับนะฮะ อ่ะก็ถือว่า ภาพรวมในช่วงของสิงหาคมชาวราศีกุมนะฮะเรื่องเงินเงินทองทองมีบ้างนะครับด้านโชคลาภมีนิดๆหน่อยๆสลับปรับเปลี่ยนกันไปแต่เรื่องวิตกก็คือเรื่องสุขภาพและที่ทางที่อยู่และค่าใช้จ่าย นะครับอันนี้แหละมองเห็นอยู่เลยนะครับผมตรงนี้ นะของสิงหาคมนะฮะราศีกุม เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็บางท่านสมัครสมาชิกมาจะได้เจอกันช่วงไลฟ์สดนะครับบางท่านแล้วไปดูเงื่อนไขการสมัครนะครับว่ามีรูปแบบใดนะครับมีหลากหลายนะครับในการสมัครนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ